แล้วแบบไม่รู้สึกตัวแหละรู้สึกว่าอ้าว
วันนี้อากาศดีนะ
ดีตรงไหนเนี่ยวันนี้อากาศร้อนจะตายโอ้โห
ดีสิ ถ้าไม่ดีฝนก็คงตกแล้วแหละ
โอ้
พอพอเลยเลิกทะเลาะกันละบรรยากาศเสียหมด
เออใช่บรรยากาศเสียอารมณ์เสียด้วย
รู้ไหมที่นี่อ่ะเป็นที่ที่มีความหมายกับเราสองคนนะ
แต่เราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยนะ
ใช่สิ ก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่พ่อแม่ของเราอ่ะพบรักกันครั้งแรกนะ
อู้จริงดิเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back in.
พ่ออะรักแม่จริงนะ พ่อบอกว่าถ้ารักกันอะต้องให้เกียรติกันและกัน
สมัยเนี้ยหายากเนาะพี่
พ่ออะรอจนแม่พร้อมในวันแต่งงานเลยล่ะ
โอ้งั้นที่นี่ก็เป็นที่ที่พิเศษอะดิ
ใช่เราอะควรเอาพ่อกับแม่เป็นตัวอย่างนะ